ก็บอกว่า ร้านที่ฉันไปทำงานมันมีอสูรอยู่ด้วย แล้วอสูรที่ว่ามันก็ตัวแบบนี้ อย่างนี้ยังไงล่ะ เออคือ อืมฉันขอเวลาอีกสักเดี๋ยวจะได้ไหมอ่ะ อีกเดี๋ยวก็น่าจะถึงเวลานัดติดต่อกับคุณอุซุยและเซนอิสึแล้วด้วย เซนอิสึไม่มาหรอก ที่ว่าเซนอิสึไม่มา หมายความว่ายังไงเหรอครับ
ฉันว่าฉันคงจะทำผิดกับพวกนายไปซะแล้วล่ะ เพราะว่าฉันตัดสินใจพลาดหลายประการ เพียงเพราะว่าอยากจะช่วยเมียของฉันให้ได้
ตอนนี้เซนอิสึหายสาบสูญ
ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว พวกนายก็ไปจากที่นี่ซะเถอะ ในกรณีที่อสูรที่อยู่ที่นี่เป็นพวกข้างขึ้น พวกนายจะไม่สามารถรับมือกับมันได้
คนที่หายสาบสูญก็ให้ถือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนที่เหลือฉันจะจัดการเองคนเดียว
ไม่หรอกครับคุณอุซุย พวกเราน่ะ
ไม่ต้องอาย คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือผู้ชนะ อย่าได้รีบร้อนจนพลาดโอกาสไป
เฮ้ย รอก่อนดิคุณลุง โถ่ย อิโนสึเกะ ถึงแม้คุณอุซุยจะบอกให้ถอนตัวจากภารกิจ แต่ว่าพวกเรามาทำสิ่งที่พอทำได้กันเถอะนะ ที่ที่อสูรหลบซ่อนอยู่ มันจะต้องใช้วิธีบางอย่างเพื่อลักพาตัวเซนอิสึไปแน่ เพราะงั้นในค่ำคืนนี้ฉันจะไปหาโนสึเกะในร้านที่นายทำงาน โอกิโมโตะ ช่วยเราจนกว่าจะถึงตอนนั้นที ไปไหนคนเดียวมันอันตรายเกินไป ทำไมต้องรอด้วย ก็บอกแล้วไงว่าร้านที่ฉันทำงานอยู่มันมีอสูรซ่อนตัวอยู่ ก็พอตกกลางคืนแล้วจะมีคนอุซุยสอดส่องดูอยู่ภายนอกนี่นะ ถึงอย่างนั้นเซนอิสึก็ยังหายตัวไปได้ แถมอสูรที่อยู่ในร้านที่อิโนสึเกะเจอก็หายไปแล้วด้วย อย่างกับว่ามันมีช่องทางลับอยู่ในร้านเลยอะ การที่มันไม่ออกจากร้านเลย นั่นก็แปลว่า อสูรมันอาจจะเป็นคนทำงานในร้านก็ได้ หากอสูรมันแฝงตัวเข้าไปทำงาน และแสร้งตัวทำเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนแล้วก็การที่จะฆ่ามนุษย์สักคนก็ต้องมีความรอบคอบมาก เพื่อไม่ให้ความแตก ฉันคิดว่าเซนอิสึและเหล่าเมียของคุณอูซุยต้องมีชีวิตอยู่แน่ ฉันตั้งใจจะเคลื่อนไหวไปช่วยพวกเขา และจะต้องช่วยออกมาให้ได้เลย ฉันอยากให้อิโนสึเกะมาช่วยพยายามช่วยพวกเขาอีกแรงด้วย แล้วก็อยากจะให้นาย มีชีวิตรอดกลับมาให้ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แกพูดมาตั้งแต่เมื่อกี้ คือสิ่งที่ฉันตั้งใจจะพูดออกมาทุกประการเลย
รีบเร่งฝีเท้าและไปรับอินโนสเกะด้วยด่วนเลย ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง มันเป็นกลิ่นหอมหวานที่เจือจาง อสูรนี่ นี่มันกลิ่นของอสูรอยู่ใกล้มาก หรือว่ามันจะ คุณโคอินัสึแล้วก็ทุกๆคน ขอให้ปลอดภัยทีเถอะนะ
เจ้าเด็กนักล่าอสูรเหรอ ในที่สุดก็มา สินะ แล้วมากันกี่คนล่ะ มีคนหนึ่งเป็นไอเด็กหัวเหลืองหน้าตาอัปลักษณ์ไม่น่ามองใช่ไหมล่ะ มีเสาหลักมาด้วยหรือเปล่า หรือกำลังเดินทางมาถึง อย่างเจ้าคงไม่ใช่เสาหลักใช่ไหมล่ะ ก็ดูท่าทางอ่อนแอนี่นะ
อสูรข้างขึ้นลำดับหก ร่างกายเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ ร่างกายของคุณโคอินัสึหายไป ปล่อยเธอคนนั้นเดี๋ยวนี้
นี่เจ้าคิดว่ากำลังพูดอยู่กับใครไม่ทราบ ไอเด็กชั่ว
<coughs> เร็วมากมองตามไม่ทันเลย ไม่ไม่สิ ร่างกายของเรายังตอบสนองได้ทัน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราคงจะตายไปแล้ว กล่องมัน ก็ยังชั่วกล่องยังไม่พัง แต่ถ้าโดนการโจมตีครั้งต่อไปมันต้องพังแน่ เนซึโกะขอโทษนะ เพราะว่ากล่องมันพังเลยแบกสู้ไปด้วยไม่ได้แล้ว ห้ามออกจากกล่องเด็ดขาด จนกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย
ยังไม่ตายอีกเหรออ๋อ กระดูกแข็งกว่าที่คิดอีกนั่นเนี่ย มีดวงตาที่ใช้ได้เลยนะ สวยดี งั้นก็จะควักกินแค่เฉพาะดวงตากันแล้วกัน เคลื่อนไหวหลบหลีกกลางอากาศได้ นับว่าทำได้ไม่เลว ยังอุตส่าห์ตัดออกมาได้พอดิบพอดีอีกนั่นเนี่ย ตัดผ้าส่วนที่ขังโคอินัตสึเอาไว้ น่าเอ็นดูจริงๆ ถึงจะอัปลักษณ์ก็เถอะ ข้าชักจะเริ่มรู้สึกเอ็นดูเจ้าขึ้นมาซะแล้วสิ ยังกับหนูนาที่กระเสือกกระสนก่อนตายเลย นี่พวกเจ้ายกขยงมากันกี่คน สี่คนใช่ไหม
ไม่บอกแกหรอก
ถ้ายอมบอกมาตรงๆ อย่างน้อยข้าอาจจะยอมไว้ชีวิตเจ้าก็ได้นะ เพราะเมื่อกี้แค่เจ้ากวัดแกว่งดาบใส่ข้านิดเดียว ไอ้ดาบเล่มนั้นของเจ้า ก็บิ่นซะจนแทบไม่เหลือคมแล้ว ช่างที่ตีดาบเล่มนั้นขึ้นมาคงไม่ได้มีฝีมือเท่าไหร่ละสิ
ไม่ใช่ ช่างที่ตีดาบเล่มนี้ขึ้นมาเป็นคนที่มีฝีมือมาก เป็นช่างที่มีทักษะตีดาบล้ำเลิศ
แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมดาบของเจ้าถึงบิ่นได้ล่ะเจ้าหนู
ถ้านักดาบฝีมือไม่ดี คมดาบจะบินออก เป็นเพราะเราเอง มันเป็นเพราะเรา กล่าวไว้แล้วว่าเราน่ะ ใช้ปราณวารี อย่างเชี่ยวชาญไม่ได้ ในกรณีของเรา ถ้าเป็นกระบวนท่าโจมตีในครั้งเดียว ระบำเทพสุริยันยังโจมตีแรงกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันเหมาะกับร่างกายเรา แต่ว่าถึงกระบวนท่าจะแข็งแกร่ง แต่ก็ใช้มันอย่างต่อเนื่องไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ เราน่าจะทำได้แล้ว ไม่สิ ต้องทำได้ จงเผาผลาญ จงเผาผลาญ จงเผาผลาญจิตใจ น้อยช้าเป็นบ้า ตะวันจะตกดินแล้วยังไม่โผล่หัวมาอีก ไอ้โซอิจิโร่งี่เง่าเอ้ย ถ้างั้นฉันจะเอาเคลื่อนไหวด้วยพลังของหมูป่าพวกทะลวง ในหัวใจของฉันไงล่ะ เออ เจ้าพวกหนูล่ำบึก เอาดาบมา ลำบึก ลำบึก ลำบึกลำบึก เอาละได้เวลาล่าอสูรแล้ว หมูป่า บุกทะลวง อยู่นี่เอง <laughs> หมูป่ามุดทะลวงไม่มีใครอยู่ฉันได้หรอกนะ เออนี่มันคือผ้าพิมพ์ลายรูปมนุษย์เหรอ หมายความว่าไงกัน ไม่สิ สัมผัสแบบนี้มัน มันคือมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่มันจับมนุษย์มาขังอยู่ในผ้าผูกเอวของผู้หญิงเหรอ งั้นถ้าตัดมันออกพวกเขาก็จะออกมาได้สินะ โอ้ มันมาทำอะไรที่นี่วะ
พวกนอกคอกอย่างเจ้าบังอาจเข้ามาข้างในคลังเสบียงแห่งนี้ สกปรก โสโครกเหลือเกินทั้งโสโครกและส่งกลิ่นเหม็น
ไอ้ผ้าโอบิไส้เดือนนี่มันอะไรกันโคตรแยง
หน่อยแน่ไอ้หนอนแมลงโสโครก
ผ้าโอบิไส้เดือนเหรอตั้งชื่อเก่งไม่เบานี่
มันน่าขยะแขยงจริงๆนะคะ
แล้วพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย
เป็นภรรยาของท่านอุซุยค่ะ
เด็กคนนั้นก็เป็นหน่วยพิฆาตอสูรเหรอ
เออ
ถึงเจ้าคิดจะฟันข้าไปก็ไร้ค่าอยู่ดีเพราะนี่ไม่ใช่ร่างจริง เดี๋ยวข้าจะเอาคืนที่เจ้าทำกับข้าไว้เมื่อกี้ให้สาสมเดี๋ยวนี้แหละ
ทั้งตัวฉัน พวกเราจะยอมสู้ไม่ท้อถอยจนกว่าจะตัวตายเพราะงั้นแกก็ด่าหน้าเข้ามา ฮะ อะไรกันไอ้แรงสั่นสะเทือนนี่
ข้างบน
โอ้ โอ้
ลมนี่ มีรูเปิดกว้างจนลมพัดเข้ามา กลิ่นอายแบบนี้มัน เสาหลัก
ท่านเทนเกนคะ
มาคิโอะซึมะ ท่าทางรับมือได้อลังการดีนี่ สมกับเป็นศรีภรรยาของฉันจริงๆ ดีจริงๆที่เมียของฉันทุกคนยังปลอดภัยดี ฮินาซึรุปลอดภัยดี ไอ้เจ้าพวกนี้ก็มันทำภารกิจในย่านเริงรมย์เหมือนกันน่ะ
สุดยอด สุดยอดเลย สมแล้วที่เป็นเทพเจ้าแห่งงานรื่นเริง
ถ้าอย่างนั้น มาลุย
ให้อลังการเลย เอ๊ะ
กระบวนท่าฟาดฟันเปลี่ยนไปแล้ว เฉียบคมกว่าเมื่อกี้อีก
เราสู้ได้กับอสูรข้างขึ้น ตัวละมังเทพสุริยันแล้วเราแข็งแกร่งขึ้นมาก ผ้าโอบิกำลังเข้าไปในร่างกายแล้ว ไม่สิ มันเอาส่วนที่แยกออกไปกลับเข้ามาในร่างตัวเอง
เสาหลักจริงๆด้วย เสาหลักมาที่นี่จริงๆค่อยยังชั่ว แบบนี้ท่านผู้นั้นจะรู้สึกยินดีกับข้าแน่
รูปลักษณ์มันเปลี่ยนไป เป็นกลิ่นที่น่าขนลุกมาก ทำเอาฉันแสบคอเลย
เฮ้ย เอะอะเสียงดังเว้ยไอ้พวกบ้าเอ้ย
แย่แล้วสิ คนเริ่มมามุงดูเพราะเสียงดัง
อย่ามาถือดาบก่อเรื่องวุ่นวายแถวนี้สิวะ
หนวกหูชะมัดเลย
ไม่ได้นะครับ รีบถอยออกไปเดี๋ยวนี้เลย หยุดนะ อภัยให้ไม่ได้ บังอาจมาทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้
อะไรกัน นี่เจ้ายังจะบ่นอะไรอีกเหรอ ยอมแพ้สักทีเถอะน่าเจ้าอัปลักษณ์เอ้ย มนุษย์ที่หน้าตาทุเรศนั้นไม่มีค่าพอจะมีชีวิตอยู่ เพราะงั้นก็จงเน่าตายคาที่ไปซะให้หมดไป
คุณฮิโร่คุณฮิโร่ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ยี่
มนุษย์ก็ย่อมมีเวลาที่ตนเองจะไม่ยอมถอย คำพูดที่ไร้หัวใจของมนุษย์ยังคงเพ่นพ่านอยู่บนโลกนี้ คอยพรากชีวิตอย่างไร้เหตุผลไม่เคยสำนึก แล้วมันก็ไม่เคยเสียใจ การใช้กำลังทำเรื่องชั่ว ฉันอภัยให้สิ่งนั้น ไม่ได้เด็ดขาด ชีวิตที่เสียไปแล้วจะเอากลับคืนมาก็ไม่ได้ ไม่มีทางกลับเป็นอย่างเดิม มนุษย์นั้นมีชีวิตเยี่ยงกับอสูรไม่ได้ แล้วทำไมถึง ทำไมถึงต้องช่วงชิงชีวิตของผู้อื่น
คำพูดพวกนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
มีอะไรบันเทิงตรงไหน มีอะไรน่าหัวเราะตรงไหนกัน คิดว่าหนึ่งชีวิตของมนุษย์นั้นมีค่ามากแค่ไหน
นี่มัน ไม่ใช่ของข้านี่ ไม่ใช่ความทรงจำข้า มันเป็นของเซลล์ ความทรงจำภายในเซลล์ ของท่านมุซัน
ก็เคยเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ แกน่ะ แกก็เคยดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากความทรมานทั้งน้ำตาไม่ใช่เรื่องไงกัน
พูดพร่ำพิริพิไรไร้สาระอยู่ได้น่ารำคาญ เรื่องในอดีตข้าไม่คิดจะจำหรอกนะก็ตอนนี้ข้าน่ะเป็นอสูรเต็มตัวไม่ใช่มนุษย์สักหน่อย
เข้าใจแล้ว พอกันที
มนต์อสูรโลหิต โอบิสังหารแปดทิศ
ระบำเทพสุริยัน เพลิงอาทิตย์สะบัด
เอ๊ะ เร็วมาก
พี่คะ พี่คะ รีบหายใจเร็วเข้า ขอร้องล่ะ
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์มันช่างน่าสมเพชจนทนดูแทบไม่ได้เพราะไม่ว่าจะกระเสือกกระสนยังไงสุดท้ายก็มาได้แค่นี้นี่แหละ ข้าถึงได้รู้สึกเวทนา
ภาพที่เห็นกำลังเลือนลาง ได้ยินแต่เสียงหัวใจของตัวเองเต้นเท่านั้น
งั้นข้าขอเอาคืนด้วยการตัดหัวของเจ้ากันแล้วกัน บังอาจมาทำกับข้าได้ นี่เจ้า อ๋อ ข้าจำได้แล้ว เป็นเจ้าเองอย่างนั้นสินะ คนที่ท่านผู้นั้นได้บอกเอาไว้ก็คือเจ้าเองสินะ
ดาคิ มีอสูรบางตัวรอดจากการครอบงำของข้าไปได้ มันเหมือนกับตอนทามยุ หามันให้เจอแล้วก็ฆ่ามันซะ มีแค่เจ้าเท่านั้นที่พึ่งได้ มันสวมกิโมโนลายใบกัญชง แล้วมันก็มัดโอบิลายตารางเอาไว้
ได้อยู่แล้วค่ะ ข้าจะบดขยี้มันให้ตายคาที่เพื่อท่านเอง อย่างที่ท่านต้องการ ทำได้แค่เตะอย่างเดียวหรือไง ไอ้อสูรกระจอกเอ้ย
เนซึโกะ